สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ คุณได้ยกระดับตัวเองขึ้นไปอีกขั้นแล้วหรือยังนะครับ ห้า สิ่งต่อไปนี้จะบอกได้อย่างชัดเจนนะครับ การเป็นคนประเภทที่ยกระดับตัวเองขึ้นไปได้สูงนั้นไม่ได้เกี่ยวกับความมั่งคั่งของทรัพย์สิน สถานะทางสังคมหรือว่าความสำเร็จภายนอกนะครับ แต่ว่ามันคือการมีคุณสมบัติที่สะท้อนถึงความแข็งแกร่ง ความซื่อสัตย์และความฉลาดทางอารมณ์จากภายในของคุณนะครับ คนประเภทที่ยกระดับตัวเองได้แล้วจะโดดเด่นไม่เพียงแต่จากการกระทำของพวกเขาเท่านั้น แต่ว่ายังโดดเด่นในหลักการที่พวกเขาใช้ในชีวิตประจำวันอีกด้วยนะครับ พวกเขารู้จักวิธีที่จะจัดการกับความขัดแย้งด้วยความเคารพ มองข้ามการตัดสินคนอื่นอย่างผิวเผิน และก็ยกระดับคนอื่นด้วยวิธีที่ยอดเยี่ยม แล้วพวกเขาก็สร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นทำเช่นเดียวกันนะครับ ใน อี พี นี้จะเป็นสัญญาณสำคัญ ห้า อย่างที่บอกว่าถ้าคุณทำสิ่งเหล่านี้ได้แล้ว แสดงว่าคุณเองนั้นได้ยกระดับตัวเองขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว หรือถ้าคุณบอกว่านี่คือสิ่งที่คุณทำอยู่เป็นปกติมานานแล้ว นั่นก็บอกว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่าสูงโดยธรรมชาติของตัวคุณเองอยู่ในตัวแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ หากคุณผู้ฟังฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกชอบ แล้วก็อยากจะได้เนื้อหาหรือว่าสคริปต์ของ อี พี นี้ในรูปแบบของบทความตัวหนังสือเพื่อที่จะนำไปอ่านทวนซ้ำก็สามารถที่จะแจ้งขอไฟล์ PDF ไปอ่านได้ฟรีนะครับ โดยรับฟังวิธีการขอได้ที่ตอนจบของคลิปนี้ หรือว่าจะอ่านวิธีการขอไฟล์ PDF ได้ฟรี จากคำอธิบายคลิปด้านล่างเลยนะครับ ห้า สิ่งที่จะบอกได้ว่าคุณได้ยกตัวเองสูงขึ้นไปอีกระดับแล้วนะครับ ข้อ หนึ่ง คุณรู้และเข้าใจดีว่าคุณสามารถที่จะไม่เห็นด้วยกับคนอื่นได้ โดยที่คุณไม่ดูหมิ่นพวกเขา คุณรู้และเข้าใจชัดเจนว่าคุณสามารถไม่เห็นด้วยกับคนอื่นได้ โดยไม่ต้องขึ้นเสียงนะครับ สัญญาณที่ลึกซึ้งที่สุดอย่างหนึ่งของการยกระดับตัวเอง และก็ทำตัวเองให้เป็นคนที่มีระดับ ก็คือความสามารถในการจัดการกับความขัดแย้งด้วยความรู้สึกนุ่มนวลและสันตินะครับ คนที่มีคุณค่าสูงนั้นจะเข้าใจดีว่าความขัดแย้งเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตโดยธรรมชาติของคนเรานะครับ แต่ว่าพวกเขาก็เข้าหาและก็จัดการกับมันด้วยท่าทีที่สงบและก็ให้ความเคารพคนอื่น พวกเขารู้ดีว่าการขึ้นเสียงหรือว่าการดูหมิ่นเย้ยหยันคนอื่นนั้น ไม่ได้เพิ่มคุณค่าอะไรให้กับมุมมองของพวกเขาเลย มันมีแต่จะทำให้คุณค่าของความสัมพันธ์นั้นแย่ลงเท่านั้น แต่ว่าพวกเขามุ่งเน้นไปที่การฟังคนอื่นอย่างเข้าใจและกระตือรือร้น เพื่อให้แน่ใจว่าตัวเองจะเข้าใจมุมมองของคนอื่นอย่างถ่องแท้ก่อนที่จะโต้ตอบออกไปนะครับ ด้วยการทำแบบนี้ พวกเขาไม่เพียงแต่รักษาศักดิ์ศรีของตัวเองเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงความเคารพต่อคนที่พวกเขาเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย วิธีนี้จะสร้างการเคารพซึ่งกันและกัน แล้วก็เปิดประตูสู่การพูดคุยที่เน้นการแก้ปัญหาอย่างได้ผลดีนะครับ เมื่อคุณสามารถที่จะยืนหยัดความคิด หรือว่ายืนยันมุมมองของตัวเองได้ โดยที่คุณไม่ต้องดูหมิ่นคนอื่น ก็เท่ากับว่าคุณไม่เพียงแต่ยกระดับการสนทนาเท่านั้น แต่ว่าคุณยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการวางตัวอยู่เหนือข้อขัดแย้งเล็กๆน้อยๆอีกด้วย ทักษะนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในทุกด้านของชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัวในที่ทำงาน หรือการอยู่กับคนอื่นในสังคมวงกว้างนะครับ มันสะท้อนให้เห็นถึงการควบคุมตัวเอง ความฉลาดทางอารมณ์ และการเคารพคนอื่นอย่างลึกซึ้ง มันเป็นคุณสมบัติที่มีอยู่ในคนที่ยกระดับตัวเองขึ้นไปสูงได้แล้วเท่านั้น คนธรรมดาทั่วไปมักจะทำไม่ได้นะครับ ข้อสอง คุณหยุดตัดสินคนอื่นจากรูปลักษณ์ภายนอกของเขา และคุณหยุดตัดสินคนที่พูดความคิดเห็นของพวกเขาออกมา คนที่พาตัวเองสูงขึ้นไปอีกระดับจะรู้และเข้าใจดีว่าคุณค่าที่แท้จริงของคนเรานั้นอยู่นอกเหนือรูปลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียว พวกเขาเข้าใจว่าการตัดสินคนอื่นทันทีจากรูปลักษณ์ภายนอกนั้น เป็นเรื่องที่ตื้นเขินและสะท้อนถึงคุณภาพความคิดของคนที่ตัดสินมากกว่าคนที่เป็นฝ่ายถูกตัดสินนะครับ การตระหนักรู้นี้มาจากความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้นเกี่ยวกับมนุษยชาติที่ว่าคนทุกคนนั้นมีเรื่องราว มีการต่อสู้ และก็มีชัยชนะที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ซึ่งเพียงรูปลักษณ์ภายนอกนั้นไม่สามารถที่จะบอกอะไรได้ทั้งหมด ด้วยการก้าวข้ามการตัดสินอย่างผิวเผิน คนที่ยกระดับตัวเองขึ้นไปสูงแล้วนั้น จะเปิดใจรับคุณค่าของความหลากหลายในผู้คน พวกเขามองเห็นความงามในความเป็นปัจเจกบุคคล และเห็นคุณค่าของคนอื่นในสิ่งที่พวกเขาเป็น ไม่ใช่ด่วนตัดสินจากแค่รูปลักษณ์ภายนอกของพวกเขาเท่านั้นนะครับ และก็ในทำนองเดียวกัน พวกเขาก็ไม่ตัดสินคนอื่นที่การแสดงความคิดเห็นออกมา แม้ว่าความคิดเห็นเหล่านั้นจะแตกต่างจากตัวพวกเขาเองก็ตาม คนที่มีจิตใจสูงนั้นจะเข้าใจดีว่าคนทุกคนมีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็น และการสื่อสารที่เปิดกว้างและซื่อสัตย์ ถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเติบโตและความเข้าใจของคนทุกคนนะครับ ด้วยการเคารพสิทธิของคนอื่นในการแสดงออก คนที่มีจิตใจสูงจะสร้างบรรยากาศที่สามารถเกิดการพูดคุยที่เข้าอกเข้าใจและก็จริงใจต่อกัน ทุกคนสามารถที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิน ถูกเยาะเย้ย หรือว่าถูกเหยียดหยาม การยอมรับและเข้าใจในระดับนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นเท่านั้น แต่ว่ายังทำให้คนอื่นมีความซื่อสัตย์และจริงใจต่อตัวเองอีกด้วยนะครับ ข้อสาม คุณรู้และเข้าใจดีว่าการส่งเสริมและสนับสนุนให้คนอื่นทำดีขึ้น จะทำให้ตัวคุณเองก็ดีขึ้นด้วยไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง คุณชื่นชมผู้คนที่ความมุ่งมั่นพยายามของพวกเขาด้วย ไม่ใช่แค่ชื่นชมผลลัพธ์ของพวกเขาเท่านั้น คนที่ยกระดับตัวเองขึ้นไปสูงกว่าเดิมแล้วจะเข้าใจดีว่า วิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดวิธีหนึ่งในการยกระดับตัวเองก็คือการยกระดับคนอื่น พวกเขาจะรู้และเข้าใจดีว่าการให้กำลังใจไม่ได้เป็นเพียงของขวัญสุดวิเศษสำหรับผู้รับ แต่มันยังเป็นเส้นทางสู่การเติบโตทางจิตวิญญาณของคนที่เป็นผู้ให้ของขวัญนั้นแก่คนอื่นด้วย เมื่อคุณสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นกล้าหาญและได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมา คุณก็จะผลักดันตัวคุณเองให้ทำเช่นเดียวกันไปพร้อมๆกันโดยอัตโนมัติ การสนับสนุนคนอื่นจะสร้างผลตอบรับด้านบวกแบบทั่วหน้า ความสำเร็จและความสุขของคนอื่นจะเป็นเชื้อไฟให้กับตัวคุณเองด้วย คนที่มีจิตใจสูงจะชื่นชมความพยายามของผู้คนที่มุ่งมั่นทำงาน เพราะรู้ว่าในชีวิตของคนเรานั้น เรื่องราวระหว่างการเดินทางมีความหมายและสำคัญพอๆกับการไปถึงจุดหมายปลายทางสุดท้าย คนที่ยกระดับตัวเองขึ้นสูงแล้วจะเข้าใจว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นทันทีเสมอไป และความอุตสาหะ ความทุ่มเท และการทำงานหนัก สมควรจะได้รับการยอมรับและการยกย่อง ด้วยการให้ความสำคัญกับกระบวนการด้วย ไม่ใช่ยอมรับแต่ผลลัพธ์อย่างเดียว พวกเขาก็จะสร้างสภาพแวดล้อมที่ผู้คนพากันยินดีกับความก้าวหน้าและความสำเร็จของคนอื่น ไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม กรอบความคิดนี้จะทำให้บรรยากาศรอบตัวกลายเป็นบวก และเกิดการเติบโตในวงกว้าง ทุกคนได้รับแรงหนุนใจให้พัฒนาต่อไปโดยไม่ต้องกลัวหรืออับอายเมื่อพลาดพลั้งหรือว่ายังทำไม่ได้ และแน่นอนในทางกลับกันบรรยากาศที่เป็นแรงใจให้คนอื่น ก็จะสะท้อนกลับมาที่พวกเขา เมื่อคนรอบข้างมีแต่คนประเภทด้านบวก ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวพวกเขาก็เอื้ออำนวยให้คนที่ยกระดับตัวเองขึ้นสูงได้อยู่แล้ว ยิ่งพาตัวเองขึ้นไปสูงกว่าเดิมอีก ความสามารถในการมองเห็นแล้วก็ยอมรับคุณค่าในความพยายามของคนอื่น เป็นจุดเด่นของคนที่ยกระดับตัวเองขึ้นไปได้สูงแล้วอย่างแท้จริงนะครับ ข้อ สี่ คุณยืนหยัดเพื่อคนที่เป็นมิตรกับคุณ แม้ในขณะที่พวกเขาไม่อยู่ตรงนั้นก็ตาม คุณพูดได้ดียามที่อยู่ลับหลังคนอื่น ความภักดีและความซื่อสัตย์ที่แท้จริงนั้น จะเป็นตัวกำหนดคุณลักษณะของคนที่ยกระดับตัวเองขึ้นสูง พวกเขาไม่เพียงแค่ให้การสนับสนุนและทำดีเมื่ออยู่ต่อหน้าคนที่พวกเขาบอกว่ารักหรือว่าหวังดีเท่านั้นนะครับ แต่พวกเขายืนหยัดเพื่อคนพวกนั้นที่บอกว่ารักห่วงใยหรือเป็นมิตร แม้แต่ในเวลาที่คนเหล่านั้นไม่ได้อยู่ต่อหน้า ความภักดีประเภทนี้หมายถึงการปกป้องเกียรติ ชื่อเสียง ความน่าเชื่อถือของคนที่รักและบรรดาเพื่อนหรือมิตรทุกคนเมื่อพวกเขาไม่อยู่ตรงนั้น เพื่อให้แน่ใจว่าคนเหล่านั้นจะถูกพูดถึงอย่างยุติธรรม ให้เกียรติและให้ความเคารพ คนที่ยกระดับตัวเองสูงขึ้นได้แล้ว จะเข้าใจว่าการกระทำนั้นดังกว่าคำพูด และสิ่งที่คุณทำเมื่อคนอื่นไม่อยู่ต่อหน้า จะเผยให้เห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ ด้วยการพูดจาดีต่อคนอื่นเสมอแม้จะอยู่ลับหลัง พวกเขาก็จะสร้างชื่อเสียงด้านความจริงใจและความน่าเชื่อถือ การทำแบบนี้ไม่เพียงแต่ทำให้พวกเขาไม่ทรยศต่อค่านิยมของตัวเองเท่านั้น แต่ยังสร้างและเสริมความผูกพัน ความไว้วางใจในความสัมพันธ์ของพวกเขาอีกด้วย ผู้คนรอบตัวจะรู้ว่าพวกเขาสามารถไว้วางใจคุณได้ ว่าคุณจะปกป้องศักดิ์ศรีและเกียรติของพวกเขาได้ แม้ว่าพวกเขาจะไม่อยู่กับคุณในเวลานั้นก็ตาม นอกจากนี้การไม่นินทาและเลือกให้กำลังใจคนอื่นด้วยคำพูดด้านบวก ถือเป็นตัวอย่างที่ทรงพลังแก่คนรอบข้าง สร้างสังคมที่มีบรรทัดฐานอยู่บนการเคารพซึ่งกันและกัน และไม่สนับสนุนการนินทาว่าร้าย สภาพแวดล้อมประเภทนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ทุกคนมีความสุข แต่ยังเอื้อต่อการเติบโตทั้งส่วนตัวและส่วนรวมอีกด้วยนะครับ ข้อ ห้า คุณไม่กังวลเมื่อมีคนบอกคุณว่าคุณไม่สามารถทำอะไรบางอย่างได้ เพราะคุณเข้าใจว่าพวกเขาพูดแบบนั้นก็เพราะข้อจำกัดในความคิดของพวกเขาเอง ไม่ใช่ของคุณ คุณลักษณะสำคัญของคนที่ยกระดับตัวเองขึ้นไปสูงได้แล้วก็คือ ความรู้สึกรู้และเข้าใจในตัวเอง มีความมั่นใจที่แข็งแกร่ง พวกเขามาถึงระดับความเข้าใจของตัวเองแบบที่ไม่สนใจข้อจำกัดที่คนอื่น พยายามที่จะกำหนดหรือว่ายัดเยียดให้อีกต่อไป เมื่อมีคนบอกพวกเขาว่า พวกเขาไม่สามารถทำบางสิ่งบางอย่างได้สำเร็จ พวกเขาก็จะไม่ท้อแท้ หรือว่าไม่เอามันมาใส่ใจหรือว่าคิดมาก แต่พวกเขาจะรับรู้ว่าคำพูดพวกนี้ มักจะสะท้อนถึงความกลัว ความไม่มั่นคง หรือว่ามุมมองที่แคบและจำกัดของอีกฝ่าย ไม่ใช่ความจริงที่บอกถึงความสามารถที่แท้จริงของตัวพวกเขาเองแต่อย่างใด คนที่ยกระดับตัวเองขึ้นไปสูงได้แล้ว เข้าใจดีว่าศักยภาพของตัวพวกเขาเองนั้น ไม่ได้ถูกกำหนดจากความคิดเห็นของคนอื่น พวกเขาได้กำหนดทิศทางของตัวเองจากความเชื่อและเป้าหมายของตัวเอง และพวกเขาวางใจในความสามารถของตัวเองในการเอาชนะความท้าทาย และทำให้สำเร็จในสิ่งที่พวกเขาตั้งใจจะทำ ความมั่นใจที่มาจากภายในทำให้พวกเขามีสมาธิและมีความมุ่งมั่น แม้จะเผชิญกับความสงสัยหรือว่าการวิพากษ์วิจารณ์จากคนอื่นก็ตาม พวกเขาเข้าใจดีว่าคนทุกคนมีข้อจำกัดของตัวเอง แต่ไม่อนุญาตหรือว่าเปิดช่องให้ข้อจำกัดของคนอื่น มากำหนดเส้นทางของพวกเขาเอง แต่ว่ากลับใช้ช่วงเวลาที่ว่านั้นเป็นแรงจูงใจเพื่อพิสูจน์ในสิ่งที่เป็นไปได้ ผ่านการทำงานหนัก ความอุตสาหะ และความเชื่อมั่นในตัวเอง กรอบความคิดแบบนี้ไม่เพียงแต่ปกป้องคนที่ยกระดับตัวเองขึ้นมาสูงได้แล้ว จากความคิดเชิงลบเท่านั้น แต่ว่ายังช่วยให้พวกเขามุ่งมั่นต่อไป เพื่อบรรลุเป้าหมายด้วยความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ และประสบความสำเร็จมากกว่าคนทั่วไปนะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ และคุณผู้ฟังท่านใดที่ชื่นชอบเนื้อหาพอดแคสต์ของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัด แล้วก็อยากที่จะอ่านเนื้อหาหรือว่าสคริปต์ของคลิปวิดีโอของทางช่องในเวอร์ชันที่เป็นบทความสำหรับอ่าน ในรูปแบบของไฟล์ PDF ก็สามารถที่จะแจ้งความต้องการขอได้ฟรีนะครับ สามารถขอได้สูงสุดท่านละ สาม อี พี จะเลือก อี พี ไหนก็ได้ทั้งหมดในช่องนี้นะครับ โดยเพิ่มเพื่อนที่ Line at unlimited mindset อย่าลืมใส่สัญลักษณ์ at หน้าคำว่า unlimited mindset ด้วยนะครับ แล้วก็แจ้งชื่อหรือว่าหมายเลข อี พี ที่คุณต้องการขอบทความหรือสคริปต์ไปอ่านได้เลยนะครับ โดยหมายเลข อี พี จะอยู่ด้านหลังชื่อคลิปทุกคลิปนะครับ แจ้งไปแล้วทางทีมงานจะส่งบทความให้คุณแบบฟรีๆนะครับ โดยไม่มีเงื่อนไขผ่านทาง ไลน์ แอด นะครับ แต่ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะให้กำลังใจและสนับสนุนช่องไปพร้อมๆกับการอ่านบทความสคริปต์หรือว่า Ebook ของทุก อี พี ในช่องนี้ให้ครบทุกคลิปก็จะมี สอง วิธีนะครับ วิธีแรกสมัครเป็นสมาชิกช่องผ่านระบบของ YouTube ได้โดยตรง โดยคลิกที่เมนูสมัครสมาชิกจากหน้าแรกของช่องใน YouTube นะครับ ค่าสมัครสมาชิกเดือนละ หนึ่งร้อย บาท จะได้อ่านบทความและ Ebook ของทุกคลิปทั้งหมด ย้อนหลังไปตั้งแต่คลิปที่หนึ่ง และจะอัปเดตเพิ่มให้ทุกครั้งที่ลงคลิปใหม่ภายในระยะเวลาประมาณ เจ็ด วันนะครับ วิธีที่สอง ถ้าจะให้กำลังใจและสนับสนุนช่องนี้เป็นแบบเหมารายปี เพื่อที่จะอ่านบทความ สคริปต์และ Ebook ของคลิปทุกคลิป ย้อนหลังตั้งแต่คลิปที่หนึ่งจนถึงปัจจุบัน และจะได้อ่านบทความหรือว่าสคริปต์ของ อี พี ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ต่อไปข้างหน้าอีก หนึ่ง ปีเต็มนับจากวันสมัคร ก็จะมีเป็นแบบเหมาจ่ายรายปี ห้าร้อย บาทต่อ หนึ่ง ปีนะครับ สมัครเป็นสมาชิกรายปีผ่านทาง ไลน์ at unlimited mindset ทักเข้าไปนะครับ แล้วทีมงานจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบ กรุณาให้กำลังใจช่องด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ